สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนิงก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มารู้จักวิธีการแปลงไฟล์รูปภาพนะคะ ให้เป็นไฟล์ pdf แล้วก็การรวมไฟล์รูปภาพหลายๆรูปภาพนะคะ ให้เป็นไฟล์ pdf เพียงไฟล์เดียวค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทำกันนะคะหนิงขอรบกวนเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดติดตามช่อง ช่วยกดติดตามช่องให้หนิงด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดสั่นกระดิ่งนะคะ จะได้แจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆเข้ามาค่ะ ค่ะสำหรับตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็จะเข้าไปที่เว็บไซต์นี้เลยค่ะ เอช ที ที พี เอส colon slash slash pdf candy dot com นะคะ slash ts slash jpg ขีด to ขีด pdf dot html นะคะ ค่ะ แล้วก็จะถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ทันนะคะ หนิงก็จะวางลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถลิงก์มาได้เลยค่ะ อันนี้หนิงก็ copy มานะคะ แล้วก็มาวางที่ใน Google Chrome นะคะ ค่ะ ก็จะเข้ามาหน้านี้เรียบร้อยแล้วนะคะ Jpg เป็น PDF นะคะ ก็คือการแปลงรูปภาพเป็นไฟล์ pdf นั่นเองค่ะ เราก็จะมากดที่ปุ่มเพิ่มตรงนี้กันเลยนะคะอ่าเราก็จะเพิ่มรูปภาพที่เราถ่ายไว้นะคะ ที่จะนำมาทำเป็น pdf ค่ะ แล้วก็กด Open นะคะ มันก็จะเพิ่มมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าเราต้องการเพิ่มมาอีกหลายๆไฟล์นะคะ เราก็กดที่ตรงนี้เลยค่ะ เพิ่มไฟล์ค่ะ เมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วนะคะ เราก็เลือกเพิ่มไฟล์ตามลำดับตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ ของนี้มีสามแผ่นนะคะ นี่ก็กดคลิกอีกเพิ่มไฟล์นะคะ ก็คลิก ไฟล์แล้วก็กด Open ค่ะ ก็จะได้ไฟล์ตาม ก็จะได้ไฟล์รูปภาพตามที่เราต้องการนะคะ มีสามแผ่นด้วยกันนะคะ การแปลงไฟล์นะคะ ก็จะสามารถเลือกขนาดได้นะคะ จะเอาขนาด เอ สี่ ก็ได้นะคะ หรือจะเอาขนาด เท่าเดิมนะคะ ของต้นฉบับนะคะ เราก็เลือก หนิงก็เลือกขนาดเท่าเดิมเท่าต้นฉบับนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการแปลงไฟล์ คลิกแปลงไฟล์ได้เลยค่ะ มันก็จะทำการแปลงไฟล์รูปภาพนะคะ ให้เป็นไฟล์ pdf นะคะ ไม่ว่ารูปภาพของเรานะคะ จะมีกี่แผ่นนะคะ มันก็จะแปลงไฟล์ pdf เป็นไฟล์เดียวนะคะ แล้วก็มีหลายๆหน้าให้เราค่ะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ไฟล์รูปภาพเป็น pdf แล้วนะคะ เว็บไซต์นี้นะคะ ก็จะสามารถแปลงไฟล์ ต่างๆให้เป็น pdf ได้อีกนะคะ โดยเราไปที่เมนูเครื่องมือ pdf ทั้งหมดค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเห็นว่าสามารถทำได้หลายรูปแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ เพิ่มลายนามให้กับไฟล์นะคะ การแปลงไฟล์ Word นะคะเป็น PDF แปลงไฟล์ต่างๆนะคะ ให้เป็น PDF นะคะ สามารถเข้ามาดูได้เลยนะคะ ในเว็บไซต์นี้ค่ะ แปลงกันแบบฟรีๆเลยนะคะ ไม่ต้องลงทะเบียนเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูไฟล์ของเรากันที่เราทำการแปลงไว้กันดีกว่าค่ะ ค่ะ เมื่อแปลงไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คลิกที่ดาวน์โหลดไฟล์ตรงนี้ได้เลยค่ะ มันก็จะทำการดาวน์โหลดไฟล์ไว้ที่เครื่องของเรานะคะอ่าแล้วก็คลิกแสดงโฟลเดอร์ของที่เก็บไว้นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดดูกันเลยค่ะว่าเป็นแบบไหนนะคะ มาแล้วนะคะ นี่คือไฟล์รูปภาพนะคะที่ แปลงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไฟล์ PDF เรียบร้อยค่ะ ทำได้ง่ายๆนะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปลงโปรแกรมให้ยุ่งยากเลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นไฟล์รูปภาพที่เราถ่ายมาเรียบร้อยนะคะแล้วก็ มีรูปภาพทั้งหมดสามแผ่นนะคะ ก็มาแปลงเป็นไฟล์ PDF เพียงได้เพียงไฟล์เดียวนะคะ มีหลายๆแผ่นให้เรานะคะ ง่ายแล้วก็สะดวกมากนะคะ ไม่ต้องไปลงโปรแกรม อื่นๆให้ยุ่งยากนะคะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีคำถามหรือข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถฝากไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ